คุณเคยรู้ตัวในฝันแต่ทำอะไรไม่ได้เลยไหม คุณตะโกนแต่ไม่มีเสียงออกมา คุณรู้ว่าคุณกำลังนอนหลับแต่ไม่สามารถปลุกตัวเองมาได้ หรือที่แย่กว่านั้น คุณตื่นแล้วพบว่าคุณตื่นอยู่ในฝันอีกชั้นหนึ่ง นี่คือหนึ่งในประสบการณ์ที่ลึกและลี้ลับที่สุดของผู้ที่ฝึกควบคุมความฝัน มันคือกับดักของจิตที่เราไม่รู้ว่าใครเป็นคนสร้างและทำไมเราถึงถูกเรียกเข้าไปในนั้น มีบางคืนที่เราอาจจะหลับไปโดยคิดว่าเรากำลังพักผ่อน แต่กลับตื่นขึ้นมาในโลกที่คล้ายกับโลกของจริงทุกอย่าง ห้องเดิม เตียงเดิม โทรศัพท์เดิม คุณหยิบโทรศัพท์เปิดแอปดูเวลา แต่พอคุณเห็นตัวเลขแปลกๆ หรือแสงกระพริบที่ไม่ได้ปกติ คุณก็เริ่มรู้ตัวว่านี่มันยังไม่ใช่ของจริง คุณพยายามตื่น แต่ขยับไม่ได้ คุณพยายามตะโกน แต่เสียงมันก็ไม่ออกมา คุณเริ่มกลัว และยิ่งกลัว จิตของคุณจะยิ่งถอยลึกลงไปอีก จนรู้สึกว่าตื่นไม่ได้อีกแล้ว บางคนบอกว่าในฝันนั้นเหมือนมีบางอย่างมองอยู่ บางคนรู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังพยายามกดตัวคุณเอาไว้ไม่ให้คุณตื่น บางคนเหมือนจะลอยออกจากร่าง แต่ก็โดนดึงกลับมาเหมือนจิตกำลังถูกสั่นสะเทือนจากพลังงานที่มองไม่เห็น นี่ไม่ใช่แค่ฝันร้ายธรรมดา แต่นี่คือภาวะที่จิตของคุณรับรู้ถึงหลายชั้นของมิติ และคุณกำลังถูกทดสอบว่ามีพลังพอที่จะผ่านชั้นนั้นหรือยัง ภาวะนี้เรียกว่า False Awakening หรือฝันว่าตื่นแต่ยังอยู่ในฝัน Dream Loop วนในฝันซ้ำๆเดิมๆ ตื่นแล้วฝัน ตื่นแล้วก็ฝัน Lucid Tap รู้ตัวในฝันแต่ไม่สามารถปลุกจิตของตัวเองได้ Spiritual Blinding พลังงานบางอย่างเกาะอยู่กับจิตในฝันไม่ยอมให้ตื่น